ไปจ่ายก่อนมันมียี่สิบซองก็ต้องไปจ่ายยี่สิบ
อันนี้ถ้าเปิดเป็นการ
ไอ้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 อย่างเงี้ยคือมันเป็นซองเดียวเหรอหรือว่ามันเป็นกล่อง
ซอง อ่าเป็นซองเดียวครับ
ซองเดียวคือการ์ดใบเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าหนึ่งซองมีห้าใบครับ
อันนี้เป็นการเล
อ๋อหนึ่งซองมีห้าใบ
การเล
เป็นซองมีห้า
ถ้าจะเอายกบล็อกเนี้ยก็ต้องเอาไปจ่ายยี่สิบยี่สิบซองเลยแล้วมาถึงผมก็จะให้ยกบล็อกไปเลย
อ๋อ แล้วห้าใบนี้คือสามารถเลือกได้หรือว่า
ห้าใบมันสุ่มครับข้างในมันบอกไม่รู้ว่าจะออกอะไรใช่ข้างในจะ
อ๋อมันมันสุ่ม
นี่
มีห้าใบ
อยากได้เนี่ยอยากได้เนี่ย
อ๋อ
ใส่น้ำเห็นน้ำปลา
อันนี้คือยังไง
อยากได้เป็นกล่อง
สายน้ำเห็นนภา
แล้วก็อยากได้เป็นการ์ดอ่ะ
นี่คือ
มันได้
นี่คือ
ยังไง
เป็นซอง
ยังไงอันนี้แล้วไอ้กล่องนี้คือยังไงกล่องการันตี
อันนี้ก็เหมือนกันครับอันนี้กล่องหนึ่งจะมีสามสิบซองครับ
กล่องหนึ่งมีสามสิบซองซองหนึ่งมีห้าใบ
ใช่ มันมีห้าใบ
แล้วกล่องอย่างเงี้ยยกกล่องกล่องเท่าไหร่
พันสี่เจ็ดสิบพันสี่เจ็ดสิบพันสามแปดสิบพันสามร้อยแปดบาท
โอ้ โอ้
ไม่เท่ากัน
แล้วพวกเรามีการ์ดมีการ์ดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มีอันนี้ไม่มีโปเกมอนน่ะ การเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวขออันขอแค่อันเดียวเอาไปเล่นกัน
เออ เออไปลองดูก่อนไหม
เอาไปคร่าวๆ
ไม่ที่ปกติเขาฉันเคยดูวิธีเล่นมาแล้วอย่างน้อยใช้การ์ดต้องเป็นนี้เฉย
ม
คีน